ใจคนเปลี่ยนไปทุกวัน
พี่ส่งข้อความมาแล้ว ขอบคุณครับที่ชม รับแอดด้วย ผมเองพีค ในที่สุดก็ได้คุยกับพีคแล้วอะ
เจนนี่มันดึกมากแล้วนะ ถ้าเธอยังไม่นอนอ่ะฉันจะฟ้องครู
รู้แล้วนะ นอนไปเถอะ น่ะเราคงต้องได้เจอกัน
ตกลงครูไตรคุณอะหาเด็กกระแตเจอหรือยังคะ
ถ้าหาเจอง่ายๆพ่อแม่ก็คงไม่มาหาเราถึงที่นี่
แล้ววันนี้พ่อแม่เด็กกระแตจะมาเอาเรื่องด้วยแล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ได้แต่ภาวนาให้ไตรคุณหาเด็กกระแตเจอ
อะไรนะคะตอนนี้ยังหาอยู่อีกเหรอคะเนี่ย
อืม เมื่อวานไตรคุณหาซะจนค่ำมืด เช้านี้ก็ออกไปหาแต่เช้า ไตรคุณเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
ครูอยากให้พวกเธอทุกคนศึกษาภัยทางอินเทอร์เน็ตบนแผ่นพับนี้ให้ดีๆ ถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบรายงานครูทันที เข้าใจไหม
ครูครับ ผมว่านะครับ จับไอ้ภูมิไปก็หมดตัวอันตรายแล้วครับครู
อ้าวอ้าวพูดอย่างนี้อยากโดนต่อยเปล่าไอ้เข้ม
นี่พวกเธออย่ามาทำเป็นเล่นกับเรื่องแบบนี้นะ
โถ่เอ้ยครูมีแต่พวกอ่อนแอเท่านั้นแหละครับถึงจะถูกหลอกอ่ะใช่ไหมว่าพวกเรา
ใช่ นะเออ
เตือนแต่เรื่องงี่เง่างั้น
นี่เบิ้ม ตะกี้นายแอบถ่ายรูปโก้ทำไมอ่ะ
เอ้ยอะไรเปล่าไม่ไม่ใช่แล้ว เป็นต้อหินนะเนี่ย
อ้าว ก็ตะกี้ฉันเห็นนายแอบถ่ายจริงๆนี่ยังจะมาเปล่าอีก
เปล่า
จับไปเลยค่ะคุณตำรวจไอ้เด็กคนนี้แหละค่ะที่ทำให้ลูกสาวฉันหายตัวไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ยังไงเราขอเชิญเด็กคนนี้ไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ ในฐานะผู้ต้องสงสัยครับ จ้าเอาตัวไป
เอาเอาเลยจับจับผมไหมเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรนะ เอา
มีอะไรก็ไปคุยที่โรงพักกันแล้วกันครับคุณครู
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณ
ทำไงดีเนี่ยครู
วิ่งกันมาหน้าตาตื่นแบบเนี้ย มีเรื่องอะไรกันอีกอะฮะ
พ่อแม่ของกระแตน่ะสิคะพาตำรวจมาจับภูมิ
เขาว่าไงนะ
ค่ะ ครูใหญ่เองเขาเพิ่งทราบเรื่อง สองคนนั้นจู่ๆก็เอาตำรวจมา พวกเราก็เลยไม่รู้ทำยังไงค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะตามไปดูเอง
นั่นไง ไอ้ภูมิมันถูกตำรวจซิลไปอย่างที่ลูกพี่ว่าจริงๆด้วย
ฉันก็แค่พูดเล่นๆ ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เฮ้ยไอ้เบิ้มทำอะไรวะ
ลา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 ลำไทยเก่งไงลูกพี่ เฮ้ยไอ้ประสาทกลับ
อะไรนะคะ ตะภูมิถูกจับ
ฮัลโหล อ้าวทำไมหายเงียบไปล่ะฮัลโหลฮัลโหล
คุณยายภูมิว่ายังไงบ้างคะ
ยังไม่ทันพูดอะไรเลยสายก็หลุดไปแล้ว แล้วทีนี้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เด็กเคยมีประวัตินะครับ ยังไงเราคงให้ประกันตัวไม่ได้จนกว่าจะมีหลักฐานมากกว่านี้สักก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย สามสิบ ปี ปตท.
ตัวตั้งเท่านี้เราดื่มนมไปเดี๋ยวก็หาแฟนยากหรอก
เผื่อมีอะไรจะได้ช่วยกัน
ขอบคุณมากเลยครับ
ไปทางไหนครับ
ทางนี้ครับ
ปล่อยผมลงไปดิผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะปล่อยดิพี่ผมเฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรจับมาไหมฮะ
เงียบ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 
นี่คุณตำรวจครับ ทำไมต้องเอาน้องผมเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยครับ
นั่นน่ะสิครับ นี่เขาเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเองนะครับและอีกอย่างหลักฐานแค่รูปถ่ายใบเดียวถึงขนาดต้องเอาเข้าคุกเข้าตารางกันเลยเหรอครับเนี่ย
ทางเราไม่อยากทำอะไรหรอกครับ แต่หมอเนี่ย อาละวาดจนโรงพักแทบพัง ไม่เพิ่มข้อหาทำร้ายทรัพย์สินราชการก็ดีเท่าไหร่แล้ว
ก็ ก็ผมโมโหมากเกินไปเนี่ย
ฮัลโหลครับ ว่าไงนะครับ ยายหมดสติอยู่โรงพยาบาล
ยายเป็นไรอะพี่
ครับครับ
คุณไปดูยายฮะเดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง
ครูใหญ่กับครูไตรคุณยังไม่ส่งข่าวมาเลย ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
<laughs> สงสัยโดนจับยัดเข้าซังเตไปแล้วเหรอมั้ง เออ ฉันล้อเล่นนะข้าวเมา
เออแล้วเราจะช่วยภูมิได้ยังไงอะคะ
เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ดีกว่านะ พวกเธอกลับไปเรียนเถอะ กีตา ภูมิไม่เป็นอะไรหรอก ไปเรียนได้แล้วปะ
ถามไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาข้าวเมาฉันว่าเราไปเรียนกันก่อนดีกว่า
ถ้าเธอตั้งใจเรียนนัก เธอก็ไปเรียนก่อนสิ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนทิตา
โอ้ข้าวเมาถ้างั้นฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอก่อนก็ได้
ช่างเถอะข้าวเมาเรื่องนี้คงต้องให้ผู้ใหญ่จัดการอย่างที่ครูเทียนรุ่งว่า ไปกันเถอะ
ข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมาเดี๋ยวสิข้าวเมา
ค่อยๆเดินนะครับยาย ดีนะเนี่ยที่ไม่เป็นอะไร
เรื่องของยายนะ คงแต่เรื่องน้องเราเถอะ เราจะทำไง ยายจะยอมให้น้องติดคุกเหรอลูกเหรอ
ยายครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องนั้นน่ะ ไอ้ภูมิไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ ไม่มีใครทำอะไรมันได้หรอกครับ
แต่พ่อแม่ของผู้หญิงที่เขาหายตัวไปอ่ะ เขาจะยอมง่ายๆเหรอลูกฮะยายต้องช่วยน้องนะลูกนะ
ครับ
ผู้ใหญ่ครับนี่ผมจะได้ออกไปแล้วใช่ไหมครับ
ให้ผมประกันตัวเด็กออกไปก่อนไม่ได้หรอครับ
เด็กเคยมีประวัตินะครับ ยังไงเราคงให้ประกันตัวไม่ได้จนกว่าจะมีหลักฐานมากกว่านี้สักก่อนนะครับ
ไทยต้องช่วยน้องให้ได้นะลูกนะ
ครับยาย ยายเองก็ต้องพักผ่อนให้เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดเรื่องไอ้ภูมิให้มันมาก เพราะถึงยังไงเนี่ย ผมก็ไม่ยอมให้ภูมิได้รับโทษในสิ่งที่มันไม่ได้ก่อหรอกครับ ผมไปก่อนนะครับยาย
ขอบคุณ ขอให้คุณพระคุณเจ้า ช่วยคุ้มครองหลานชายของลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ป่านี้ไม่รู้ไอ้ภูมิจะเป็นยังไงบ้างนะ